สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Scoopy ตัวล้อแม็กนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะสีเทาใหม่ล่าสุดนะฮะสีเทานี่จะเป็นสีเทาตัวเดียวกับตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส เลยนะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า มีนานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มี Honda นะฮะ Scoopy นะฮะตัว ล้อแม็กนะฮะตัวรองท็อปนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะเพราะว่า ล้อแม็กนี่มีทั้งหมดอยู่สองรุ่นนะฮะก็จะเป็นตัว ล้อแม็กตัวรองท็อปสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับกับตัว สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ ตัวรองท็อปนะฮะตัวนี้จะเป็นสีใหม่ล่าสุดนะฮะ สีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับเนื้อสีก็จะเป็น สีเทาแลมโบนะฮะสีก็สีคล้ายๆตัวเดียวกับตัว Honda พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส นะครับ เนี่ยเนื้อสีก็จะเป็นสีเทานะฮะ แล้วก็จะมีสีดำตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับเนี่ย ก็จะเป็นลูกกุญแจสองลูกนะครับที่เขาแถมให้นะครับถ้าเป็นตัวสตาร์ทด้วยรีโมทก็จะมีอยู่แค่ รีโมทอันเดียวนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างกันกับตัวรีโมทก็จะมีอยู่อยู่สองจุดนะฮะก็จะเป็นตัวสตาร์ทกับตัว กุญแจนะครับ ถ้าตัว สตาร์ทด้วยรีโมทนี่จะไม่มีตัวสตาร์ทขานะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะมีนะครับเพราะว่าเวลาแบตอ่อนก็ สามารถสตาร์ทขาได้นะครับแต่ถ้าตัวรีโมทนี่จะไม่มีตัวสตาร์ทขาให้นะครับ ส่วนล้อแม็กเหมือนกันเลยนะครับล้อแม็กขอบสิบสองนิ้วนะรูปทรงเหมือนกันนะฮะเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แตกต่างกันแค่กุญแจนะครับแล้วก็ตัว สตาร์ทนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ส่วนราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ สองพัน นะฮะสำหรับตัวรีโมทกับตัวกุญแจนะครับ ในส่วนของราคานะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะฮะสำหรับ Honda Scoopy นะฮะตัว ล้อแม็กนะฮะตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสี่ สีเทานะฮะ สีเทาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีเทา แล้วก็จะเป็นสีเทาเงานะครับเนี่ย สีนี้สวยนะครับผม สำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ นี่มีทั้งหมดอยู่ สาม สีนะครับสำหรับตัวรองท็อปนะก็จะมีสีเทา สีแดง แล้วก็สีดำนะครับ ตัวนี้โลโก้นี้จะเป็นสีทองนะครับนี่ โลโก้สีทองแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เนี่ยสายพานก็อยู่ตรงนี้ สายพานนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะแล้วก็เป็นระบบเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะตัวนี้ หนึ่ง ลูกสูบ สอง วาล์วนะขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิล ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ ลูกสูบเท่ากับตัวเวฟหนึ่งร้อยสิบเลยนะครับผมนะสำหรับ Honda Scoopy ตัวล้อแม็กตัวนี้นะฮะเนี่ย ตัวนี้ก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับ เนี่ย ดิสเบรกแบบหนึ่ง pot นะฮะแบบปั๊มดิสแบบปั๊มดิสเล็กนะฮะผมนะ ส่วนยางหน้านะขนาดยาง หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง นิ้วนะฮะ ยางนอกก็ใช้ของดันลบอย่างดีนะตัวนี้จะเป็นระบบแบบ combine brake นะก็คือ กำข้างหลังเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับเนี่ยเวลาเรากำเบรกหลังนะครับเบรกหน้าก็จะติดด้วยนะครับ ก็จะทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ ก็ข้อดีของ combine brake นะครับผมนะ ส่วนไฟหน้าไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี นะฮะไฟเลี้ยวนะไฟท้ายเป็นแบบธรรมดาอยู่นะฮะสำหรับ Honda Scoopy นะครับ ต้องรอดูนะครับว่าปีหน้านะครับหรือว่า รุ่นต่อไปนะฮะเวอร์ชั่นเขาจะเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าทรงนี้นี่ หลายชุดแล้วนะครับผมนะสำหรับ Honda Scoopy นะฮะก็ เฉพาะทรงนี้นะครับก็เปลี่ยนแค่สีเปลี่ยนแค่ลายอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะครับทำโทนสีออกเหมือนตัว พี ซี เอ็กซ์ นะครับผมนะ เนี่ย ตัวนี้กันตกก็จะเป็นสีดำเงานะฮะแล้วก็ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบวงกลม นะครับ ตัวนี้รถผลิตวันที่ สิบห้า มีนานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รถใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ฝาครอบท่อก็เป็นสีเทา นะครับ ในส่วนของถังน้ำมันนะ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ สี่จุดสอง ลิตรนะถังไม่ใหญ่นะครับ เติมเต็มถังนี่ สี่จุดสอง ลิตรนะครับแล้วก็หมายเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดเจ็ด นี่ สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะก็ถือว่า ประหยัดนะครับผมนะเครื่อง automatic นะฮะเครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะฮะลิตรหนึ่งขับได้ ห้าสิบแปด นะครับ ส่วน ราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับราคานี้ยังไม่รวมภาษียังไม่รวมพรบนะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะฮะยูบอกนี่ก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ เนี่ย สกูปปี้นะฮะก็จะมีที่ชาร์จด้วยนะครับผมนะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะที่อยากชาร์จโทรศัพท์ก็ ซื้อสายชาร์จมานะฮะเสียบใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าสีนี่สวยนะครับ สีเทานี่สวยเป็นสีใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปีนะครับ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะ ครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะ พอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ส่วนแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็รับประกันให้ หก เดือนนะฮะ หรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆว่าสีใหม่สวยไหม สีเทา สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัดด้วยโลโก้สีทองนี่ สีนี้ก็เป็นสีตัวเดียวกับตัว Honda พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับผมนะ แต่ว่า Honda พี ซี เอ็กซ์ นี่จะขายดีมากนะฮะ ส่วน Scoopy ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่ชอบแบบคันเล็กๆนะฮะ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะฮะ เป็นระบบ automatic ขี่ง่ายขี่สบายนะฮะ เปิดสวิตช์กุญแจกำเบรกกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ เป็นระบบสายพานนี่จะไม่มีเกียร์ขี่ง่ายนะครับ ขี่สบายนะครับ ราคาก็ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ที่ผมลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่กำลังจะออกรถนะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้ก็มี Honda นะฮะ Scoopy ตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะสีเทาใหม่สวยมากนะครับ มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ